ดูจกไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ จี้คิดว่าจี้หล่อเหรอ อันไหน ไหนชี้อะ เอ๊ะ ชี้มองจกสิ โอ้ยคุณพี่
อืม
โอ้โหโอ้โห
อืม
อ้วนเอาใหม่อันนี้อ่ะ อ้วน อ้วน โอ้ยรักน้องเหลือเกิน น้องก็ทำอะไรก็ไม่รู้อันไหนทำใหม่ดิชิ เอ๊ะ พี่เวพอแล้วลูกหอมน้องเยอะน้องรำคาญ เอ๊ะ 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 ชี้มองกระจกแล้วชี้ขำนี่คิดว่าตัวเองหล่อเหรอ ใช่ไหม อันไหนเต้นเต้นดิ เต้นเต้น ดึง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  ชี้เวพอแล้วลูก น้องจะรำคาญนะอยู่เฉย ดึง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 อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยพี่เต้นด้วย
ไม่ ไม่ต้องเต้น
พอเอาดึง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  อาชีสวัสดีครับยัง อาชีสวัสดีค่ะ
ดึงดึงดึง
ดึงดึงดึง ดึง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